สวัสดีครับ วันนี้ถึงแมตช์ชิงร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันนี้แข่งที่สาขาหนึ่งสิบห้าเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมระหว่างแคน
ชาโดพาลาดินครับ
น้องต้าชาโดกับผู้ชิงหน้าใหม่
โกพาลาดินครับ
โกพาลาดิน เดี๋ยวนะ ไอเนี่ยตกรอบแรกตลอดเลย วันนี้แม่งฟุกเช็คคีเช็คคีเช็ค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 เข้ามาเฉย เอาจะแตกการ์ดกันไหม
อืม
แชมป์เก่าต้อง
อ่าแตกการ์ดลุยเลย
ชาโดเจอโกนะฮะ
โดนชาโดลากลงนรกวัน
อืม
เอา
นี้
สีดำ
เอาโกนะไอโนที่ตกรอบบ่อยๆ โกพาลาดิน เจอกับน้องเก่งไอ้น้องต้าชาโด ส่วนคนที่ถือกล้องนี้ก็
แชมป์อาทิตย์ที่แล้ว
น้องเงือกแชมป์เก่าสองสมัย
โดนผีนรกลากลงครับ
ครับ
น้องเก่งมาถือ
โดนแกนบูครับ
น้องเก่งมาถือกล้องครับ เพราะว่าตกรอบ
ตกรอบรองอะนะ
เจอเจอหอกพาไปอวกาศ
แชมป์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอาทิตย์นี้เพิ่งตก
โอ้เด็ดเลยครับเนี่ยสองแคนนี้ครับ ชาโดจุดเด่นคือกินเลียบวกพลังให้ตัวเองส่วน
เที่ยวที่แล้วรู้สึกว่ามีคนบอกว่าไกลไม่รู้ใครถือกล้องเที่ยวที่แล้ว
โอ้ โกนี่สุพิยาคอพวกมา
รอบนี้ไม่ต้องห่วงเราถือให้ดี
และชิวหนา สุด
อ๋อรอบที่แล้ว รอบที่แล้วคนถือกล้องคือไอคนนี้ครับ
เออ
ที่มันไกลๆนะนะเพราะไอ้มันเพราะมันครับ มันไม่เช็คแล้วพี่ไม่อยู่เพราะพี่พี่อยู่ที่สาขาหนึ่งแล้วก็มาไป
อย่าระบุตัวไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
นี่มัน
ไปแข่งที่สาขาสอง
นี่มันแบทแมนนี่หว่า
พี่ต้องพี่พี่โก้พี่โก้
ๆ ว่าไง
ขยบ playmat หน่อย
อะ
บอกให้มันขยบ playmat มาหน่อย
ให้แบบเกิดการคลาดเคลื่อนนะฮะขยับหน่อย
ไอ้ไอ้ตาขยับเองอะให้มันขยับเอง
อ่า โอเค
ไม่ต้องไปป้อนมันกินข้าวกินกันเอง
นะฮะ
อืมต้องต้องจั่วระวางข้างล่าง
อ๋อมือสั่นตาม step ไอ้ต้ามือสั่นอีกแล้ว
ทำไมอะ โดนเงือกฟัน
เนื่องจากว่ารอบที่แล้วโดนเงือกแห่ตีไป
คิวสองใบ
ไอ้ต้าถ้ามึงแพ้ไอ้
มือแหกฮะ
เก็บหนึ่งใบ
โนนี่นะ ถ้าถ้าแพ้ไอ้โนนี่ต้องพิจารณาตัวเองนะไอ้โนมันรอบแรกตลอดนะ วันนี้มันขี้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 เช็ค เช็คติดอย่างเดียวเลยวันเนี้ย
ดวงเข้ามาไงพี่
ไม่ดี
มือโคตรเทียเลย
ใครเล่นก่อน
อะเป่าไปครับ
ชุบ
เอาไป
อ้าวชาโดเล่นก่อน
จบเทิร์น
อะ
ยังไม่ทันลงมันจบแล้วชิบหาย
ชัวร์ตี
จบ turn ไม่ใช่
ตัวหลังทำอะไรได้
ฮิตถ้าแวนติดชื่อเอเซลเปิดท็อปสองคอลงมาไม่เกินสองใบ
โอ้โห ถ้าฮิตใช่ไหมครับ
บูทฮิตอะไรก็ได้ใช่ไหม
ฮิตไว้ต้องติดชื่อเออ๋อฮิต
แล้วติดไหม
ไม่ได้
มือสั่น มือสั่น
แวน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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตกลงเดี๋ยวอันนี้ติดไหม
โอเคเข้าเลย
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด
เข้าเข้าเข้า
สแตน
มือสั่น
สแตนด้วยตัวหลังบังคับ
สเต็ปคุ้นๆนะเหมือนคนแถวเนี้ย
จั่ว
เห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้โกเช็คยังได้ขอบเหลืองเลย
เอ้ย
ไลท์
แล้วเวลาเช็คอย่าจับข้างล่างเนี่ยมันบอลจับได้แต่ว่าโชว์ให้กล้องดูด้วย
เข้าหนึ่งรีทาย
อ๋อ เอา
เพื่อ
ถ้ามันเป็นรีเวนเจอร์
ฮิตอีก
เราจะถามทำไม
แต่เริ่มพิจารณารอบ
เก้าพัน
การ์ดแวะปล่อย
มือสี่ คีย์พลังแวนทั้งหมด
แตน
จบเทิร์น
จัวโอ้ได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 ้เดี๋ยวครับไปข้อสกิลเข้าบัสยาโซเอาท็อปลงมา ข้อ
โอ้พีจี
ถอยลงมา ข้อ
โอ้โห้
โอ
ย
ย
เย็ดเปียดดับเบิลพีจีแฮตี
โนกาด
ตี ตีแวนเก้าพัน
มิด
โนทริ
แต่
ใครดูคลิปแล้วชอบก็ช่วยไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ
กด subscribe นะครับ
ช่วยกันแชร์หน่อย
อารมณ์จะถือกล้องไม่ค่อยมี
รู้สึกวันกาดช่วงนี้คนเล่นน้อยลงนะ
จริงเหรอพี่
อืมน้อยลงนะ แต่ว่ามันก็มีหน้าใหม่ๆมาขึ้นเหมือนกัน ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ครับ
ขอ
วงการแวนการ์ดเราจะได้อยู่กันนานๆนะครับ
เก้าพันตี
ได้หากินได้นะ
ตอนนี้ครับชาโดว์แฮตีครับ
ปล่อยแตนให้แวน
สแตนให้มันมือสี่ตีแหวน
สแตนเวล
สูงสุด
นั่น
คืนสุสามัน
บังคับสแตนหนึ่งตัว
อ๋อ
ตี
ปล่อยปล่อย
เช็คคีย์วันพลังให้ข้าง
เนี่ย
ไอ้ยา
ความโม
มึงเจอเองแล้วไอ้โน ไอ้โกเช็คเขาดีนะ
ได้มีเท่าไหร่สี่ใช่ไหมห้าหมื่นเจ็ดตีวัน
ฮะ ห้าเมตรไม่นะ
กาดไม่ได้
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ตามมาได้
เฮ้ย ยุ่งอะไรกับเขาครับไม่ต้องครับ
อ๋อได้ได้
ไอ
ใบเหลืองนะครับ เที่ยวหน้าติดใบเหลืองนะครับ น้องไปยุ่งเขาแข่งกันอยู่นะครับ
จบเทิร์น
ไอ้แม็กติดใบเหลืองนะมึง
เอาใจเย็น
จัว
เนี่ยเขากำลังจะปล่อยมึงไปดึงมือเขา ห้ามยุ่งครับ ห้ามยุ่ง
เฮ้อ
รีเสิร์ช
อ้าวถ่ายหน้าไอ้แม็กหน่อยเร็ว
มาใหม่
นี่คนยุ่งปั๊บหนึ่งใบเหลืองเที่ยวหน้าติดใบเหลืองครับ
เอาท็อป คอ คิดหน่อย คิดหน่อยเก้าพัน
ห้าพัน
อ่ามือสี่
ตีตัวไหนเอ่ย
ตีแวนอ๋อ
สกิลเข้าบาร์ใช่ไหม หรือว่าสกิลตัวไหนไม่รู้ครับ
นี่ โอเค
ถามดังๆเลยเดี๋ยวอธิบายให้เดี๋ยวให้โนอธิบาย
อ๋อ อ๋อเออใช่บวกสาม เข้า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 
เปิบสีเหลืองมาไหม ไม่เหลืองเลย เมื่อกี้แม่งเช็คเหลืองอย่างเดียวเลย
ชี้พลังให้แวน
สิบสองเนมนี่
กันจบเทิร์น
ๆโกหมดเพอร์เฟกเรียบร้อย
จบจบ
ใช่ อันจั่วเอง
ประกาศไหมครับ ประกาศไหมครับ
ประกาศเลยก็ได้
ประกาศเลยต้า
ประกาศไหม
ประกาศเลยก็ได้
ประกาศอะไรประกาศว่า
Final Turn
ถ่ายหน้ามันดิ
ถ่ายนะ
ประกาศว่า
Final Turn
Final Turn
ถ้าไม่ไฟนะมึง ถ้าไม่ไฟนะมึง
ตู่ไม่น่าเล่นพลาดเลยวันนี้ช่างเถอะ
ถ้าพี่โนเปิดร้านฮิวนี่
อืม
ขอท็อปเซก้เมนต์
โอ ยสิ้นคิดถมหลุมครับ เหตุการณ์สิ้นคิดเกิดขึ้นอีกแล้ว
อะฮะ
ถมหลุม
เรามาดูกันนะครับว่า
เราไม่ต้องเล่นกันแล้วเกรดทรงเกรดสี่เนี่ย
ดีเจียครับ
ยังไม่ทันสไตล์เลย
เราไม่ต้องเล่นแล้ว
สามัญของอาบิสครับ
นี่ลิติสมันสองใบแล้วนะ มันยังขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย
มันหยุดพลังของจระเข้ไม่ได้จริงๆฮะ
อาบิส
หมื่นสี่ตี
อาบิสเนวดาครับ
แสบ
ตีสองหมื่นเจ็ด
ไป
เออ
ฮิวฮิวไม่ได้พลังค่า
คิวสักใบนี้ลูกพ่อ
พลังข้าง
อ่าจบ
เรียบร้อยวันนี้ถ่ายหน้าหน่อยชาโดชนะตบมือเอ
เฮ้